ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ความชอบในการเสี่ยงโชคของคนไทยทำให้สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ขายดิบขายดี โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญ เมื่อความต้องการมีมาก ราคาก็ขยับสูงขึ้น เลขเด็ดเลขดังขายเกินราคาหลายเท่าก็ยังมีคนซื้อ เป็นเรื่องปวดหัวของภาครัฐที่ต้องตามแก้ มีการพิมพ์สลากออกมาเพิ่มเพื่อให้พอกับความต้องการจนถึงงวดละ 100 ล้านฉบับ แต่ก็ยังแก้ปัญหาการขายเกินราคาไม่ได้ เพราะมีการขายสลากเป็นทอดๆ กว่าจะถึงมือผู้ซื้อราคาก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ สำนักงานสลากแก้เกมด้วยโครงการสลาก 80 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แต่ก็มีผู้ค้าออกมาขายทางออนไลน์เช่นกัน จนสุดท้ายราคาก็ยังคงเกิน 80 บาท ล่าสุดสำนักงานสลากจะมีการออกลอตเตอรี่รูปแบบใหม่ L6 และ N3 L6 ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักเหมือนเดิม จะมีหมายเลขตั้งแต่ 0 6 ตัว จนถึง 9 6 ตัว แบบเดียวกับที่สำนักงานสลากดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน มีการขายทั้งแบบใบและแบบดิจิทัลผ่านแอปเป่าตัง แต่แบบดิจิทัลจะไม่มีการพิมพ์สลากและไม่มีการสแกนภาพสลาก ส่วนรางวัลมี 9 รางวัล ตั้งแต่รางวัลที่ 1 ไปจนถึงรางวัลเลขท้าย 2 ตัว รวมทั้งสิ้น 14,168 รางวัล ส่วนสลาก N3 อักษร N ย่อมาจากคำว่า numbers และ 3 มาจากเลข 3 หลัก เป็นสลากที่ผู้ซื้อสามารถเลือกหมายเลขที่ต้องการได้ทุกเลข ตั้งแต่ 000 ถึง 999 ใครอยากได้เลขไหนซื้อได้ไม่จำกัด และถ้าในงวดนั้นไม่มีผู้ถูกรางวัล เงินรางวัลจะนำไปสมทบในงวดถัดไป แต่สมทบได้ไม่เกิน 1 งวด หากไม่มีผู้ถูกรางวัลอีก จะนำเงินไปสมทบเงินรางวัลในงวดก่อนหน้า ส่งเป็นรายได้แผ่นดิน ซึ่ง N3 นี้จะขายแบบดิจิทัลเท่านั้น ผ่านแอปเป๋าตัง มี 4 รางวัล คือ 3 ตัวตรง 3 เลขสลับ หรือ 3 ตัวโต๊ด 2 ตัว และรางวัลพิเศษ
เพราะพอเราออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นระบบดิจิทัลเนี่ย คำถามคือ เราจะแก้ไขปัญหา กี่อย่างหนึ่งเราต้องการดึงราคาลงสองเราต้องการลดปริมาณหวยใต้ดินลง โดยให้มาอยู่ในมือของรัฐ เพื่อจะได้บริหารจัดการให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม มันจึงต้องออกผลิตภัณฑ์ที่ใกล้กับหวยใต้ดิน แต่คำถามคือใกล้กับหวยใต้ดินเนี่ยกฎหมายไม่ได้เอื้อคำถามที่สำคัญคือเราไม่ต้องการแข่งกับหวยใต้ดินนะแต่เราต้องการดึงเงินจากหวยใต้ดิน ดังนั้นในสลากกินแบ่งรัฐบาล N3 ไม่สามารถทดแทนหวยใต้ดิน100%แต่มันจะดึงคนบางคนที่ ไม่ต้องการทำผิดกฎหมาย ขึ้นมาอยู่ในระบบ
สลากกินแบ่งรัฐบาลรูปแบบใหม่ L6 คาดว่าจะเริ่มออกจำหน่ายได้ในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้ ส่วนสลาก N3 คาดว่าจะเปิดจำหน่ายได้ในช่วงต้นปี 2567 ซึ่งนอกจากจะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนที่จะได้เลือกซื้อสลากเลขที่ชอบเบอร์ที่ใช่แบบถูกกฎหมายในราคาที่เป็นธรรมแล้ว ก็ยังจะช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจัดส่งสลากและต้นทุนการพิมพ์ของสำนักงานสลากด้วย รวมถึงยังจะดึงเม็ดเงินจากหวยใต้ดินเข้าสู่ระบบนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศต่อไป